เน่งราบครับ เปลี่ยนกับดาวร้าย น้องแชมป์
ขอบใจมากเลยนะสุริยนต์
สนธยาตัวที่สอง
เดี๋ยว
เปลี่ยนกับน้องแชมป์
งูกัดแล้วเหนื่อยเหรอ
เขาจัดโปรแกรม เก่า แต่มองเห็นไอ้เสี่ยวมันมาเกี่ยวน้องสาว มองแล้วคันขาวเต็มที่ ต้องจัดให้หนัก รักนะไอ้น้องเดี๋ยวเตะให้ล้มกองโซ กี
ฉันว่าสุริยนต์เลิกเป็นโจรกันดีกว่านะ
เอาแล้วครับเฮ้ย
เฮ้ย
เอาละครับ
สุริยนต์
สร้างความตกอกตกใจครับ
เฮ้ยเพื่อนลงมาก่อน แม่นาง
ทำไม
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
โตๆกันแล้วเขาก็พูดว่าจากันก็ได้ ทำไมต้องให้ตาแม่นางมาถีบเพื่อนผมด้วย
ไม่ใช่ตา
บอกเขาไป
ปู เสด็จพี่มันจะบอกให้ใช้ครีมเนี่ยเยอะเห็นไหม
ไม่ต้อง
หนูรับรางวัลก่อน
เดี๋ยวพี่จะงอนเจ้าแล้ว